สวัสดีค่ะ Kru Mei จาก Kru Mei English ค่ะ วันนี้มาฝึกทำข้อสอบเกี่ยวกับคำศัพท์กันนะคะ vocabularies. Mr. Ronaldo is the dot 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 of the company. He runs the company with 70 staff. โอ้มันเห็นอะไรผิดนะคะ อันนี้เติม s หน่อยนะ เขาบอกว่า Mr. Ronaldo ค่ะ คนคนนี้แหละ Mr. แปลว่านายนะ นาย Ronaldo ค่ะ ทำไม is เป็นจุดจุด of the company. Company แปลว่าบริษัท เขาเป็นอะไรสักอย่างในบริษัท He runs ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเขาวิ่งนะ runs นะคะ บวกกับบริษัทกิจการต่างๆ แปลว่าดูแลหรือดำเนินกิจการอยู่นะ เขาอะนะทำบริษัททำไม ดูแลบริษัทกับ with 70 staff. Staff ค่ะ 70 คือ 70 มีพนักงานตั้ง 70 คน เพราะฉะนั้น staff ต้องเติม s นะคะ มีมากกว่าหนึ่ง เขาก็เลยมาหาว่า เอ๊โรนัลโดน่าจะเป็นอะไร ระหว่าง manager manager คือเจ้าของผู้จัดการ Number two, secretary. Secretary เลขานุการนี่นะคะ เป็นตำแหน่งในอาชีพนะ อาจจะไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆ headmaster. Headmaster headmaster เนี่ย แปลว่าครูใหญ่ก็ได้นะ ครูใหญ่ หรือ head แปลว่าหัว master ก็แปลว่าเจ้านายก็คือนายใหญ่นั่นเองหรือเจ้าของนะคะ Clients clients แปลว่าลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเขาเป็นคน runs the company มีพนักงานตั้ง 70 แน่นอนเขาคงไม่ใช่ลูกค้าแน่ ๆ แล้วผู้จัดการก็ไม่น่าจะใช่นะคะ เขาควรจะเป็น headmaster นั่นเองค่ะ